Baby Bedtime Story นิทานเรื่อง เอื้องคำ หญิงอ้วนแอบรัก กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆริมทุ่งนา หมู่บ้านนั้นโอบล้อมด้วยภูเขาเตี้ยๆด้านหนึ่ง และทุ่งข้าวสีทองอีกด้านหนึ่ง ยามเช้า แสงอาทิตย์แรกสาดส่องลงบนหยดน้ำค้าง ที่เกาะบนรวงข้าวระยิบระยับ เสียงไก่ขันประสานกับเสียงชาวบ้านที่ตื่นขึ้นแต่เช้า กลายเป็นทำนองที่คุ้นชินของผู้คนในหมู่บ้าน ในหมู่บ้านนี้ มีหญิงสาวคนหนึ่งนามว่า เอื้องคำ นางเป็นสาวร่างอวบ ผิวผ่องราวสำลี ดวงตากลมโต และแก้มแดงระเรื่อ แต่สิ่งที่ขึ้นชื่อที่สุดไม่ใช่ความงาม หากเป็นความกินเก่งของนาง ทุกครั้งที่มีงานบุญบ้านใด หากเอื้องคำไปร่วมงานด้วย งานนั้นสำรับอาหารพองหายไปแทบหมดภายในพริบตาเดียว ไม่ว่าจะเป็นแกงฮังเล ราดน้ำพริก หรือขนมหวานที่เรียงรายในถาด ล้วนหมดเกลี้ยงอย่างรวดเร็ว เอื้องคำเอ้ย นี่เจ้ากินเสียจนพุงกลมดุจหม้อแกงแล้วนะ เสียงชาวบ้านหัวเราะล้อเลียน แต่แทนที่นางจะโกรธแค้น เอื้องคำกลับหัวเราะร่วน พลางยกมือปาดปากด้วยความเขินอายเล็กน้อย แหม ของกินดีๆน่ะ อย่าให้ได้เสียเปล่าเลยเจ้าค่ะ กินเสียให้หมด จะได้ไม่เสียของ นางตอบเสียงใส เพราะนอกจากกินเก่งแล้ว เอื้องคำยังเป็นหญิงใจดีนัก มักช่วยเหลือผู้เฒ่าผู้แก่ เก็บฟืนหาบน้ำ ช่วยเลี้ยงเด็กเล็กในหมู่บ้าน ทำให้ใครๆก็เอ็นดู ถึงจะถูกล้อ แต่ก็ไม่มีผู้ใดรังเกียจนางเลยสักคน ในวันหนึ่ง ขณะที่เอื้องคำกำลังเดินผ่านเรือนใหญ่ของเศรษฐีอ้น เศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดในหมู่บ้าน นางหยุดเท้า เมื่อสายตาเหลือบเห็นชายหนุ่มรูปงามนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ชายผู้นั้นก็คือขุนอิน บุตรชายคนเดียวของเศรษฐีอ้น รูปงามปานเทพบุตร ผิวผ่องผุดดุจหยกสลัก ใบหน้าคมคาย ท่าทางสง่างาม แววตาลึกซึ้ง ราวมีความรู้และความคิดอ่านยิ่งนัก เขากำลังนั่งอ่านตำราอย่างตั้งใจ ราวกับโลกทั้งใบเงียบสงบลง เหลือเพียงเขากับตัวหนังสือในมือเท่านั้น หัวใจของเอื้องคำถึงกับเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก นางยืนนิ่ง อยู่ริมรั้วไม้ไผ่ รู้สึกเหมือนเวลาได้หยุดลงแล้ว โอ้โห ชายหนุ่มรูปงามปานเทพบุตร แหม ข้าละอยากอยู่เคียงข้างเขาเสียจริง นางพึมพำเบาๆราวกับกลัวใครจะได้ยินเข้า ในคืนนั้นเอง เอื้องคำนอนกลิ้งไปมาบนเสื่อเก่าในเรือนเล็กของตน แม้ลมเย็นจากทุ่งนาจะพัดผ่านเข้ามา แต่หัวใจของเอื้องคำกลับร้อนรุ่ม นางหลับตาเห็นเพียงใบหน้าและรอยยิ้มของขุนอินเท่านั้น เสียงชาวบ้านที่เคยล้อเลียนกลับกลายเป็นเสียงเลือนหาย ในความฝันของเอื้องคำมีเพียงภาพที่นางได้เดินเคียงข้างชายหนุ่มผู้สูงศักดิ์ หัวใจของนางจึงเต็มไปด้วยความหวัง แม้รู้ดีว่าระหว่างตนกับเขาจะมีเส้นแบ่งฐานะกั้นขวางเอาไว้ก็ตาม ในรุ่งเช้า แสงแดดอ่อนๆสาดส่องทิวไผ่ข้างเรือน แม่คำป้อผู้เป็นมารดายังไม่ทันจะหุงข้าวเสร็จ เอื้องคำก็หอบตะกร้าใบใหญ่ยกออกมาจากครัว ข้างในมีข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆหอมกรุ่นกับไก่ย่างตัวอ้วนที่นางหมักเครื่องปรุงเองตั้งแต่เมื่อคืนนี้ แม่คำป้อเห็นเข้าก็ถามด้วยความแปลกใจ อ้าว เอื้องคำเอ้ย นั่นจะเอาไปไหนเล่า เอื้องคำกำตะกร้าแน่น หัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดออกจากอก แม่จ๊ะ วันนี้ฉันจะไปหาท่านขุนอินนะจ๊ะ ฉันจะบอกความในใจกับท่าน หากฉันซ้อนเร้นเอาไว้อีก ฉันคงจะตรอมใจเป็นแน่ แม่คำป้อมองลูกด้วยความห่วงใย แต่ก็ไม่ได้ห้าม ได้แต่ถอนหายใจยาวๆ นี่เอื้องคำเอ้ย เรื่องรักนั้นน่ะ มันคือเรื่องของใจเจ้ากับเขานะ จงทำในสิ่งที่เจ้าคิดว่ามันถูกต้องกันแล้วกันนะลูก เอื้องคำก้มกราบมารดา ก่อนเดินออกไปบนทางดินสู่เรือนของเศรษฐี หัวใจของนางสั่นไหวทุกย่างก้าว เมื่อไปถึงเรือนของขุนอิน นางสูดลมหายใจเข้าลึก มือสั่นน้อยๆ ก่อนก้าวขึ้นเรือนไม้ใหญ่ที่งดงามตระการตา ขุนอินนั่งอยู่บนชาน กำลังพลิกอ่านตำราด้วยท่าทางสง่างาม ดวงตาคมกริบ ส่องแสงแสนภูมิใจ เอื้องคำก้าวเข้าไปใกล้ คุกเข่าลงตรงหน้า แล้วยกตะกร้าขึ้นด้วยมือที่สั่นละลิก ท่านขุนอินเจ้าคะ นางยิ้มกว้าง แม้หัวใจจะหวั่นไหว นี่เป็นของกินที่ข้าทำเอง ข้ามอบให้ท่านด้วยใจจริงเจ้าค่ะ ขุนอินละสายตาจากตำรา เหลือบมองตะกร้า แล้วปลายตามองเอื้องคำจากศีรษะจดปลายเท้า คิ้วเข้มขมวดเล็กน้อย เจ้า เอื้องคำ หญิงที่ใครๆลือกันว่ากินเก่งนัก อ้วนกลมดุจหม้อแกงใช่หรือไม่ เอื้องคำหน้าแดง ก้มหน้าลง พูดเสียงเบาหวาน เจ้าค่ะ ฉันขอสารภาพตามจริง ฉันหลงรักท่านนัก หากท่านเมตตารับรัก ดิฉันจะพร้อมดูแลท่านไปชั่วชีวิต ไม่ว่าจะยามสุข หรือว่ายามทุกข์ สิ้นคำ นางใจเต้นยิ่งนัก มือกำชายผ้าสิ้นแน่น รอคอยเพียงคำตอบของขุนอิน ขุนอินวางตำราลง หัวเราะเบาๆคล้ายดูแคลน พลางส่ายหน้าเล็กน้อย นี่ แม่เอื้องคำ เจ้านี่ช่างซื่อสัตย์แล้วก็กล้าในความรักนักนะ แต่ข้าไม่มีใจตอบกลับหรอก อีกทั้งข้าเองก็มิอาจรับรักหญิงอ้วน เช่นเจ้ามาเป็นคู่ครองได้หรอกนะ ถ้อยคำดุจคมบาดกรีดลงกลางอก เอื้องคำเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย นางยืนนิ่ง ดวงตาเอ่อคลอน้ำตา เสียงสั่นเครือเล็กน้อย หากวันนี้ท่านจะยังไม่รับรักข้า ข้าก็มิท้อ ข้าจะพยายามทำให้ท่านเห็นใจในรักแท้ของข้าให้ได้เจ้าค่ะ พูดจบ นางก็ลุกขึ้นหอบตะกร้าไว้แน่น เดินก้าวลงจากเรือนอย่างเชื่องช้า น้ำตาไหลพรากไม่ขาดสาย ทิ้งให้ขุนอินนั่งเฉย มองตามด้วยแววตาเย็นชาไร้เยื่อใยยิ่งนัก เอื้องคำเดินคอตกกลับมาบ้าน ร่างอ้วนท้วนที่เคยกระฉับกระเฉง กลับดูหนักอึ้งกว่าทุกคราว สองตาแดงช้ำ เหมือนคนร้องไห้มานาน พอเดินพ้นรั้วไม้ไผ่เข้าสู่เรือนเล็กๆ ที่ปลูกอยู่ริมทุ่ง แม่คำป้อซึ่งนั่งปั่นฝ้ายอยู่ใต้ถุนเรือน ก็เหลือบตามองลูกสาวทันที อ้าว นางเอื้องเอ้ย หายไปตั้งแต่เช้า ไหนเป็นยังไงบ้างแล้วลูก ทำไมหน้าตามองเศร้านัก เอื้องคำไม่ตอบในทันที เพียงนั่งลงข้างๆแม่ น้ำตาคลอรื่น แม่จ๊ะ ลูกนี่มันช่างโง่เขลานักนะจ๊ะ วันนี้ลูกไปสารภาพรักกับพ่อขุนอิน เขากลับหัวเราะเยาะลูก ไม่แม้แต่จะแลเหลียว ลูกนะมันอ้วนเกินไป ไม่มีผู้ใดปรารถนาเลยละจ้ะแม่ แม่คำป้อถอนหายใจยาว วางไฟในมือลง ลูบศีรษะของลูกสาวเบาๆ เอื้องเอ๋ย ความรักน่ะ มันไม่ใช่ของที่จะไปขอจากใครเขาง่ายๆนะลูก ถ้าเขาไม่ได้รักเรา ถึงจะป้อนน้ำใจสักเท่าใดก็ไร้ผล อย่าได้เอาความรักของคนอื่นมาวัดค่าของตนเองเลยนะลูกนะ เอื้องคำสะอื้นเฮือก น้ำตาไหลรินไม่หยุด แต่แม่จ๊ะ ลูกอยากมีคนรักเหมือนคนอื่นเขาบ้าง เห็นหญิงสาวบ้านใดเขาก็ได้แต่งงาน คิดแล้วก็อดอิจฉาไม่ได้ ลูกนะมันกินเก่ง หุ่นอ้วนใหญ่ ใครเขาจะเอาไปเป็นเมีย เขาว่าลูกเหมือนควายแม่ลูกอ่อนอ้วนๆ แม่คำป้อกอดลูกแน่น น้ำตาซึมไปด้วย นี่ แม่เอื้องเอ้ย ลูกเองก็อย่าดูถูกตัวเองนักเลยนะลูก ลูกมีหัวใจอันซื่อสัตย์ มีน้ำใจงาม ยามแม่เจ็บป่วย ลูกก็ดูแลอยู่ไม่ห่าง ใครว่าเจ้าผิดตรงไหนเล่า ที่เขาไม่รัก ก็เพราะบุญวาสนาไม่สมกัน ไม่ใช่ว่าเจ้าบกพร่องอ้วนท้วนอะไรหรอกนะ เอื้องคำเช็ดน้ำตา แต่หัวใจก็ยังห่อเหี่ยว แม่จ๊ะ ลูกจะพยายามทำดีให้มากขึ้น ถ้าลูกผอมลูกสวย เขาจะหันมามองลูกบ้างหรือเปล่าจ๊ะ แม่คำป้อส่ายหน้าเบาๆ นี่ เอื้อง ความสวยภายนอกนะ มันก็เปรียบเสมือนดอกไม้ยามเช้า แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็โรยลานะลูก แต่ความดีข้างในต่างหากเล่า ที่มันจะอยู่ยืนยง หากเขามองไม่เห็นคุณค่าข้างในของเจ้าในวันนี้ ถึงเจ้าจะผอมสวยเพียงใด วันหน้าเขาก็มิอาจรักเจ้าอย่างแท้จริงได้หรอกนะ เอื้องคำฟังแล้วนิ่งไป หัวใจเจ็บปวด แต่ก็ยังดื้อรั้น ถ้าอย่างนั้นลูกก็อยากจะพิสูจน์ให้เขาเห็นสักครั้ง ว่าลูกน่ะไม่ใช่หญิงอ้วนที่ไร้ค่า แต่ลูกเป็นคนดี แล้วก็จะดีพอสำหรับเขานะจ๊ะแม่ แม่คำปอได้แต่มองลูกสาวด้วยสายตาเวทนา ปล่อยให้เอื้องคำกอดเข่า ร้องไห้ใต้แสงตะวันยามบ่ายอย่างเงียบงัน นับแต่วันที่นางเอื้องคำถูกปฏิเสธ ความรักในใจของนางกลับยิ่งร้อนแรงขึ้น นางไม่ยอมปล่อยวาง นางจึงคิดว่าบางทีถ้าตนทำความดี ทำทุกสิ่งเพื่อขุนอิน เขาอาจจะเห็นใจบ้าง ในเช้าตรู่วันถัดมา เอื้องคำหับตะกร้าใส่อาหารไปที่เรือนของขุนอิน ทั้งข้าวเหนียวหอม หมูย่าง น้ำพริกผักต้มที่นางปรุงเองด้วยมือทุกเช้า ท่านขุนอินจ๊ะ วันนี้ข้านำข้าวปลาอาหารมาฝากอีกแล้วนะจ๊ะ ขอให้ท่านกินให้อิ่มและอร่อยนะจ๊ะ ขุนอินเหลือบตามองเพียงนิด ก่อนจะพยักหน้าสั้นๆ ขอบใจมากนะ เอาวางไว้ตรงนั้นแหละ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเย็นชา เอื้องคำได้แต่วางสำรับลง ยิ้มเจือนๆ แล้วเดินจากไป แม้หัวใจจะเจ็บ แต่ก็ไม่ยอมละทิ้งความพยายาม ในวันถัดๆมา นางเอื้องคำก็ไปช่วยคนรับใช้ในเรือนของขุนอิน ทั้งกวาดลานบ้าน ตักน้ำ ล้างถ้วย จนคนในเรือนเริ่มเอ็นดูนาง นี่นางเอื้อง เจ้าบ่จำเป็นต้องมาลำบากอย่างนี้หรอกนะ นี่มันเรือนของขุนอิน ไม่จำเป็นต้องทำเลยสักนิด ไม่เป็นอะไรหรอกจ้ะพี่ ฉันอยากจะช่วยน่ะ อยากให้เขาเห็นว่าฉันมีน้ำใจ แม้วันใดนางเจ็บป่วย ครั่นเนื้อครั่นตัว นางก็ยังหอบแรงไปฝืนเฝ้าอยู่หน้าชานเรือน บางครั้งตากฝนจนผ้าซิ่นเปียกชุ่ม นี่นางเอื้อง เอ็งก็อย่าหักโหมไปนักเลยนะ ฝนตกแล้วยังจะมานั่งรออยู่อีก ไม่เป็นอะไรหรอกจ้า เพียงได้เห็นท่านขุนอินเดินผ่าน แค่นี้ฉันก็สุขใจแล้วล่ะจ้า แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร ขุนอินก็ยังคงเย็นชาอยู่เสมอ เขาเพียงเดินผ่านนาง ราวกับสายลม ไม่เหลียวมองด้วยสายตาเอ็นดูเลยสักครั้ง ในค่ำวันหนึ่ง เอื้องคำกลับถึงบ้าน ร่างกายเปียกฝน นั่งทรุดลงตรงชานเรือน แม่คำป้อผู้เป็นมารดา ที่กำลังนั่งปั่นฝ้ายอยู่ เห็นลูกสาวเช่นนั้น ก็อดที่จะเวทนาไม่ได้ เอื้องลูกเอ๋ย รักที่ฝืน มันไม่ใช่รักแท้หรอกนะลูก จงอย่าทำร้ายตนเองอีกเลยนะลูกนะ เอื้องคำเงยหน้ามองมารดา น้ำตาเอ่อเต็มสองตา แม่จ๊ะ ฉันรักขุนอิน หากไม่พยายามจนถึงที่สุด เขาก็จะมิรับรักฉันนะจ๊ะแม่ แม่คำป้อวางฝ้ายในมือ ลูบศีรษะของลูกสาวอย่างแผ่วเบา นี่เอื้อง ความดีนะ มันคนละเรื่องกับความรักนะลูกนะ หากบุญวาสนามี ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรเลย เขาก็จะรัก หากบุญวาสนาไม่มี ต่อให้ทำจนหมดแรง เขาก็ไม่เห็นเจ้าอยู่ในสายตาหรอกนะ เอื้องคำซบหน้าลงกับตักมารดา ร้องไห้อย่างสุดกลั้น ลมหายใจอุ่นของแม่คำป้อ และฝ่ามือที่ลูบศีรษะอย่างอ่อนโยน ทำให้นางเจ็บแปลบในใจ แต่ก็ยังดื้อรั้น ยึดมั่นในความรักครั้งนี้ กาลเวลาผ่านไปหลายเดือน เอื้องคำยังคงทำทุกสิ่ง เพื่อให้ขุนอินหันมามองบ้าง แต่ไม่ว่าจะเป็นสำรับอาหารที่นางห่อไปแทบทุกวัน แรงกายที่ทุ่มเทช่วยงานในเรือน หรือความซื่อสัตย์ที่แสดงออกให้กับขุนอินเห็น แต่ขุนอินยังคงใจแข็งดังหิน ไม่เอื้อนเอ่ยแม้คำปลอบโยน จนกระทั่งคืนหนึ่ง เอื้องคำกลับมาที่บ้าน นั่งเหม่อมองเปลวตะเกียงที่ริบหรี่ น้ำตาหยดลงบนฝ่ามือ เหตุใดกันนะ ข้าทำถึงเพียงนี้แล้ว ท่านก็ยังไม่เหลียวแลเลยสักครั้ง หรือว่าข้ามิอาจคู่ควรกับท่านจริงๆ แม่คำป้อเดินเข้ามาเห็นลูกสาวนั่งกอดเข่า ก็ได้แต่ถอนหายใจหนัก เอื้อง ลูกเอ้ย อย่าได้หมกมุ่น ให้รักมันกินใจลูกเลยนะ นี่เองก็ยังสาว ยังมีคนอีกมาก ที่พร้อมจะเห็นค่าความดีของเองนะลูกนะ แม่จ๊ะ ฉันไม่อาจห้ามใจได้ ใจยังคงผูกพันอยู่กับท่านขุนอิน หากเขาไม่รัก ฉันเองก็ไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วละจ้ะแม่ ถ้อยคำนั้นแทงใจแม่คำป้อราวถูกคมมีดบาด แต่ก็ทำได้เพียงกอดลูกแนบแน่น แล้วก็คอยปลอบโยน นับจากวันนั้น เอื้องคำเริ่มไม่อยากกินอาหารที่เคยโปรด แม้ข้าวเหนียวร้อนๆกับไก่ย่างที่เคยชอบ นางก็ตักเพียงสองสามคำ แล้วก็วางมือลง แม่คำป้อคอยหุงหาให้อย่างห่วงใย แต่ก็ได้เพียงมองลูกสาวผอมลงทุกวัน โอ้ยนี่ลูก นี่เอ็งผอมลง เหลือแต่กระดูกแล้วนะนางเอื้อง กินอะไรบ้างเถิดลูก ฉันกินไม่ลงหรอกจ้ะแม่ หัวใจของฉันมันว่างเปล่าแล้วก็เจ็บไปหมด คืนแล้วคืนเล่า ที่เอื้องคำนอนสมด้วยน้ำตา ความเศร้าครอบงำจนเนื้อตัวค่อยๆซูบซีดลง ผิวขาวผ่องขึ้นเรื่อยๆ เพราะไม่ได้ออกไปตากแดด รูปร่างอ้วนกลมที่เคยถูกล้อเลียนกลับค่อยๆหายไป กลายเป็นหุ่นบอบบางอรชรอ่อนแอนงดงาม วันหนึ่ง แสงแดดยามสายสาดลงบนตลาดบ้านเหนือ กลิ่นหมากพลูและผ้าใหม่จากร้านพ่อค้าแม่ค้าลอยคละคลุ้งไปทั่ว ขุนอินเดินผ่านตลาดในวันนั้น โดยไม่คาดคิดว่าชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไป สายตาของเขาเหลือบไปเห็นหญิงสาวรูปงามผู้หนึ่ง ยืนเลือกผ้ารายงามจากร้านพ่อค้าใหญ่ ผิวของนางพองราวจันทร์คืนเพ็ญ เส้นผมดำขราบม้วนเกล้าสะอาดตา รูปร่างบอบบางงามอรชรอ่อนแอน ทุกกริยาแช่มช้อย งดงามอย่างผู้ดี ขุนอินยืนชะงัก หัวใจเต้นแรงราวกองศึก เขาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแทบไม่มีเสียง เจ้า หญิงงาม เจ้าคือผู้ใดกันเล่า หญิงสาวหันกลับมามอง ยิ้มบางๆที่มุมปาก ดวงตาสงบนิ่ง แต่ลึกลับ พริบตานั้นเอง ขุนอินก็รู้สึกเหมือนโลกทั้งตลาดเงียบลง เอื้องคำยิ้มบางๆ ฉันเองจ้ะ เอื้องคำ ขุนอินตะลึงแทบสิ้นสติ ดวงตาเบิกกว้าง หัวใจร่วงลงไปกองที่เท้า เขามองนางอย่างไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เอื้องคำจริงๆหรือ โอ้โห นี่เจ้าไปทำอะไรมา ช่างงามยิ่งนัก เขาก้าวเข้ามาใกล้ ข้ามิได้มีใจให้เจ้า มิใช่รูปกายหรอกนะ แต่เพราะเจ้าคือหญิงวิเศษผู้มีน้ำใจ และความอดทนยิ่ง ข้าขอเจ้าเป็นเมียเถิด ให้ข้าได้แก้ไขความผิดที่เคยทำได้ไหม เอื้องคำยืนฟังเงียบๆ สายลมพัดปลายผมของนางพลิ้วไหว บนใบหน้ามีรอยยิ้มบางๆ ที่คล้ายทั้งเมตตาและห่างเหิน ท่านขุนอิน กาลก่อนข้ารักท่านด้วยใจแท้ แต่ท่านกลับไม่เหลียวแลข้าเลยสักนิด วันนี้ท่านเห็นข้าผ่านรูปกายไม่ใช่หรือ ข้าได้เรียนรู้แล้วละว่าความรักที่แท้มาจากใจมิใช่ความงามที่ภายนอก ขุนอินตะลึงงัน เอื้องคำ นี่เจ้าหมายความว่าเจ้าไม่ได้พิศวาสข้าแล้วอย่างนั้นหรือ เอื้องคำยกตะกร้าผ้าในมือขึ้น ยิ้มบางๆอีกครั้ง ดวงตาสงบแต่เด็ดเดี่ยว ท่านขุนอินจ๊ะ วันนี้ข้ามีหนทางของข้าแล้ว และหัวใจของข้าไม่ใช่ของท่านอีกต่อไปแล้วละจ๊ะ นางหันหลังเดินออกจากร้านผ้า ท่ามกลางเสียงซุบซิบของผู้คนในตลาดที่เห็นฉากนี้ ขุนอินยืนมองตามหลังหญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเขาเคยหัวเราะเยาะ และวันนี้กลับกลายเป็นหญิงงามที่ยากจะเอื้อมถึง นับตั้งแต่วันที่พบเอื้องคำในตลาด หัวใจของขุนอินก็ไม่อยู่เป็นสุข เขาคิดถึงแต่รอยยิ้มของนาง ยามค่ำคืนก็พลิกตัวไปมา มิอาจข่มตาหลับได้ ความเย็นชาในกาลก่อนกลับกลายเป็นความร้อนรุ่ม ราวไฟเผาอก ในรุ่งเช้า ขุนอินจึงหอบผ้าแพรไหมกับกำไลเงิน เดินไปยังเรือนเล็กของแม่คำป้อ เอื้องคำ เจ้าไม่คิดถึงข้าบ้างหรือ วันนี้น่ะ ข้านำผ้าแพรและก็กำไลมาฝากเจ้านะ จงมารับไว้เถิด เอื้องคำออกมายืนตรงชานเรือน นางสวมผ้าซิ่นเรียบง่าย ผิวผ่องยิ่งนัก แต่ดวงตานั้นสงบ ไม่ไหวเอนดังกาลก่อน ท่านขุนอินจ๊ะ สิ่งของเรานี้ ฉันไม่อาจรับได้หรอกจ้ะ ฉันไม่เคยหวังสิ่งใดจากท่าน แม้แต่หัวใจของท่าน ขุนอินก้าวเข้ามาเสียงสั่น เอื้องคำ ข้าต้องขอโทษเจ้านะ ที่เมื่อก่อนข้าไม่เคยเหลียวแลเจ้า แต่ว่าตอนนี้ หัวใจของข้านั้น มีแต่เจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้นนะ ข้าสัญญานะ ว่าข้าจะดูแลเจ้าไปจนแก่จนเฒ่า แม่คำป้อที่นั่งทอฝ้ายอยู่ในเรือน ได้ยินดังนั้น ก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสงบ ท่านขุนอิน คราวก่อนที่ลูกข้าเอ่ยรักท่าน ท่านก็ปฏิเสธ แล้วก็ยังเย้ยหยัน จนลูกข้าตรอมใจเกือบสิ้นชีพ วันนี้เหตุใดจึงมาหลงไหลเอา เมื่อเห็นว่านางงามเช่นนั้นเล่า คำถามนั้นทำเอาขุนอินสะอึก เอื้องคำมองมารดาแล้วยิ้มบางๆ ก่อนเอ่ยขึ้น แม่จ๊ะ อย่ากล่าวว่าเขาไปเลยจ้า ฉันรู้แล้วล่ะว่ารักแท้ ไม่ได้อยู่ที่คำสัญญา และลมปากของคนหรอกนะจ๊ะแม่ แต่อยู่ที่การกระทำที่ความจริงใจต่างหากเล่า ท่านขุนอิน ต่อให้วันนี้ท่านบอกรักข้า แต่ข้ามิอาจอยู่กับท่านได้อีกแล้ว ข้าเหนื่อยมามากพอแล้วละจ้ะ ขุนอินนิ่งงัน สีหน้าซีดเผือด ราวฟ้าถล่มกลางใจ เขายกผ้าแพรและกำไลที่เตรียมมาแนบอก ก่อนเอ่ยเสียงเบาหวิว เอื้องคำ เจ้านี่ช่างโหดร้ายต่อใจข้านัก เอื้องคำยกยิ้มเศร้าๆ แต่กลับเด็ดเดี่ยว ไม่ใช่ว่าฉันโหดร้ายหรอกนะจ๊ะ แต่ท่านมาสายเกินไปแล้ว ขุนอินได้แต่มองหญิงสาวผู้หนึ่ง เคยอ้อนวอนขอความรักจากเขา แต่บัดนี้กลับเป็นนางที่เขาไขว่คว้าอย่างไร้ค่า ขณะที่ขุนอินยังคงยืนอึ้งอยู่นั้น อยู่ดีๆ หนุ่มบ้านนาคนหนึ่งก็ก้าวเข้ามาใกล้ เขาคือบุญมา หนุ่มผู้มีร่างกายเรียวสูง ผิวขาวสีนวล ดวงตาสีดำเข้ม เต็มไปด้วยความจริงใจและความอ่อนโยน เอื้องคำ ถึงแม้ว่าข้าอาจจะจน อาจมิงามดังผู้ใดในหมู่บ้านนี้ แต่ข้าก็รักเจ้าเสมอ ไม่ว่าเจ้าจะอ้วนกลม หรือว่าเจ้าจะเป็นหญิงงามเช่นวันนี้ ข้าก็จะดูแลเจ้าไปจนวันสุดท้ายของชีวิต เอื้องคำได้ยินเช่นนั้น ดวงตาคลอด้วยน้ำตา ความอ่อนล้าและความเจ็บปวดที่เก็บกักมาเนิ่นนานแสนนาน เธอหันกลับไปจับมือของบุญมาด้วยรอยยิ้ม นี่แหละจ้ะ คือความรักแท้ที่ฉันตามหา ทั้งหมดที่ผ่านมา ฉันได้เรียนรู้แล้วว่า รักแท้นั้นมิใช่เพียงรูปลักษณ์ภายนอก หรือว่าความหวาน แต่คือความซื่อสัตย์และหัวใจที่จริงใจต่างหากเล่า บุญมายิ้มบางๆ ทั้งคู่ก้าวเดินเคียงกันไปอย่างสงบ ประสานรอยยิ้มและสายตาที่เต็มไปด้วยความมั่นคง ขุนอินยืนอยู่เบื้องหลัง มองตามด้วยสายตาเจ็บปวด ราวกับโลกทั้งใบพังทลาย ความงามที่เขาไขว่คว้า มีค่าเพียงสายลมผ่าน แต่หัวใจของเอื้องคำกลับอยู่กับชายชาวบ้านธรรมดาที่มีรักแท้ เอื้องคำ เจ้าจะเป็นของเขาไปเสียแล้ว ข้าคงไม่มีสิทธิ์อีกแล้วสินะ ขุนอินพึมพำเบาๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินค่าของคนจากรูปกายภายนอก จงมองที่หัวใจและความจริงใจ เพราะเมื่อสิ่งภายนอกเปลี่ยนแปลงไปแล้ว สิ่งเดียวที่ยังยืนอยู่คือความรักที่แท้จริงและซื่อสัตย์
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ